สวัสดีครับทุกท่านก็วันนี้นะครับงานประชุมวิชาการระดับชาติ ในวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ 54 ปี ของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ในครั้งนี้ คณะภาษาและการสื่อสาร จะมานำเสนอภายใต้หัวข้อ บทบาทของภาษากับการฝ่าวิกฤตของประเทศ ก่อนอื่นนะครับผมขอแนะนำผู้เข้าร่วมการเสวนาในครั้งนี้นะครับ โดยท่านแรก ท่านเป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการของคณะภาษาและการสื่อสารนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรหม่อมหลวงจิราภาอาภากรครับผม และท่านถัดไปนะครับ เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปวีรตาสุขรัตน์ฤทธิ์อาจารย์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม สุดท้ายนะครับตัวผมนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเตวิศเวตอัยรามนะครับผมเป็นอาจารย์คณะภาษาและการสื่อสาร หลักสูตรการสื่อสารวัฒนธรรมและภาษาญี่ปุ่น คือจะมาเป็นผู้ดำเนินรายการด้วย แล้วก็ร่วมเสวนาในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราก็คือจะเริ่มจากท่านแรกก่อนเลยนะครับผม อาจารย์จิราภาครับ ก่อนอื่นรบกวนอาจารย์เล่าให้เราฟังหน่อยเกี่ยวกับเรื่องหัวข้องานวิจัย ที่ทางอาจารย์ได้ไปศึกษามาหน่อยได้ไหมครับผม
ค่ะสำหรับหัวข้อการวิจัยนะคะก็ได้ไปศึกษาเรื่องมุมมองของผู้บริหารโรงเรียนนะคะที่มีต่อหลักสูตรแกนกลางของประเทศนะคะซึ่งเป็นหลักสูตรในวิชาภาษาอังกฤษเป็นภาษาต่างประเทศนะคะแล้วก็มุมมองที่มีต่อการนำหลักสูตรแกนกลางมาประยุกต์ใช้กับหลักสูตรของโรงเรียนค่ะ
ทำไมอาจารย์สนใจทำเรื่องนี้ครับรบกวนขยายความให้พวกเราฟังอีกนิดนึงได้ไหมเอ่ย
ค่ะก็ที่สนใจทำงานวิจัยเรื่องนี้นะคะเพราะว่า รัฐบาลไทยหลายๆชุดเนี่ยนะคะก็มีความพยายามที่จะพัฒนาการศึกษาของประเทศมาอย่างตลอดเลยนะคะโดยเฉพาะในปี 1999 นะคะก็มีการพัฒนาครั้งใหญ่เลยโดยการปฏิรูปการศึกษานะคะโดยมุ่งเน้นที่จะกระจายอำนาจในการ พัฒนาแล้วก็บริหารหลักสูตรการศึกษาของโรงเรียนในชุมชนแต่ละชุมชนนะคะ หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Decentralized Curriculum Policy นั่นเองนะคะ
ครับผม
ซึ่งพูดง่ายๆก็คือรัฐบาลเนี่ยเขาอยากจะให้โรงเรียนในชุมชนเนี่ยนะคะนำหลักสูตรแกนกลางเนี่ยไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับโรงเรียนของแต่ละโรงเรียนได้จริงๆนะคะแต่หลังจากที่มีนโยบายนี้ออกมาแล้วมีการนำไปใช้เนี่ยก็มีงานวิจัยหลายๆงานนะคะที่ไปศึกษาแล้วค้นพบว่า
อืม
มันยังมีอุปสรรคและมีปัญหาอยู่ค่อนข้างจะเยอะมากทีเดียวค่ะ
อืม อืม อุปสรรคแล้วก็ปัญหาที่อาจารย์พูดถึงนะครับผมคือเช่นอะไรบ้างครับผม
ส่วนใหญ่นะคะในงานวิจัยที่พูดถึงเนี่ยเขาก็จะพูดถึงปัญหาของครูนะคะ ซึ่งหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการขาดความรู้นะคะ แล้วก็การขาดเวลานะคะ ขาดความรู้และเวลาในที่นี้เนี่ยหมายถึงเขาไม่มีทักษะนะคะในการพัฒนาหลักสูตรให้เหมาะสม แล้วก็เขาไม่มีเวลาที่จะไปทุ่มเทกับการพัฒนาหลักสูตร ให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนั่นเองนะคะ
อืม
นี่คือปัญหาหลักๆ
อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะที่เป็นปัญหา เกี่ยวกับคุณครูซะส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ใช่เพราะว่าเป็นแค่ครูเท่านั้นที่มีปัญหาหรือว่าเป็นอุปสรรคนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่างานวิจัยส่วนใหญ่เนี่ยเขาไปมุ่งเน้นศึกษากับคุณครูมากกว่า โดยที่ไม่ได้ไปศึกษาปัจจัยอื่น ๆ นั่นเองนะคะ ทั้งที่การนำนโยบายมาใช้เนี่ยคนที่นำมาใช้จริงๆเนี่ยคือผู้บริหารของโรงเรียนหรือว่าผู้ออกแบบหลักสูตรมากกว่า
อืม อืม
ไม่ใช่ตัวคุณครูนะคะ เพราะฉะนั้นงานวิจัยนี้ก็เลยมุ่งเน้นที่จะศึกษามุมมองของผู้บริหารหลักสูตรนะคะว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรต่อ หลักสูตรแกนกลาง แล้วก็การนำหลักสูตรแกนกลางมาประยุกต์ใช้กับโรงเรียนนะคะ
โอ้น่าสนใจอาจารย์แล้วอาจารย์ศึกษายังไงอะครับผม
ค่ะ ซึ่งวิธีการศึกษาเนี่ยนะคะ งานวิจัยนี้เป็นงานวิจัยเชิงคุณภาพนะคะ เป็นการสัมภาษณ์ในเชิงลึกนะคะ จากกรณีศึกษา ซึ่งก็คือเป็น ผู้บริหารหลักสูตรนะคะของโรงเรียน2แห่งด้วยกัน ซึ่งทั้งสองแห่งเนี้ยเป็นโรงเรียนในจังหวัดโคราชนะคะ แล้วก็โรงเรียนทั้งสองแห่งเนี้ยเป็นโรงเรียนต้นแบบนะคะที่เข้าร่วมในโครงการ Decentralized Curriculum Policy อันนี้ของรัฐบาลนะคะ โรงเรียนหนึ่งเนี่ยเป็นในระดับประถม ส่วนอีกโรงเรียนหนึ่งเนี่ยจะเป็นระดับมัธยมนะคะ ซึ่งก็ได้ทำวิจัยมาแล้ว แล้วก็ได้ผลการวิจัยออกมาแล้วด้วยนะคะ อาจารย์อยากฟังไหมคะ
อืม แน่นอน
ค่ะ ก็ผลออกมานะคะว่า ผู้บริหารของโรงเรียนทั้งสองแห่งเนี่ยนะคะ
ครับผม
มีความเข้าใจว่าตัวหลักสูตรแกนกลางเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดเนื้อหาการเรียนรู้นะคะ แล้วมันก็เป็นตัวกำหนด ตัวชี้วัดผลการเรียนรู้ที่คาดหวังด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในเมื่อผู้บริหารมีความเข้าใจว่าอย่างนั้นเนี่ยเขาก็เอาหลักสูตรแกนกลางเนี่ยมาใช้อย่างนั้นเลย โดยที่ไม่ได้ประยุกต์หรือว่าดัดแปลงใด
อืม
ๆนะคะ
โอ้ อืม
แล้วเขาก็ไม่ได้ไปทำการ วิจัยความต้องการของชุมชนตามที่นโยบายต้องการนะคะ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะคะการประเกณฑ์ในการประเมินหลักสูตรเนี่ยนะคะเขาก็ไม่ได้ดูที่กระบวนการในการพัฒนาหลักสูตร
ครับ
แต่ว่าเขาไปดูที่เกรดของนักเรียนมากกว่า
โอ้ถ้างั้นก็ไม่ใช่เนาะอืม
เพราะฉะนั้นผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าไอ้การออกแบบหลักสูตรเนี่ย
ครับ
มันไม่มีความสำคัญเท่ากับทำยังไงให้นักเรียนเนี่ยมีผลการเรียนรู้ที่เป็นไปตามตัวชี้วัดที่กำหนดไว้ใน
อื
curriculum นะคะ
ม
ประมาณนี้นะคะ
ครับผม
แล้วก็นอกเหนือจากเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของปัญหาที่ผู้บริหารทั้งสองโรงเรียนเนี่ยได้พูดถึงนะคะ ซึ่งจะมีความคล้ายๆกันก็คือ ปัญหาหลักๆ 4 ข้อนะคะข้อที่
ครับ
1 ก็คือ เขาขาดความมั่นใจในการที่จะสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆถึงแม้ว่าเขาจะมีความคิดที่สร้างสรรค์ก็ตามเนี่ยนะคะแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะลงมือทำออกมาเพราะว่ามันมี
อืม ครับผม อืม
standard อยู่ที่เขากลัวว่าถ้าผิดไปจากนั้นเนี่ยมันจะถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือเปล่าหรือว่าเขาจะไม่ผ่านการประเมินหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
ข้อที่2ก็คือเขาขาดแรงจูงใจในการสร้างหลักสูตรของตัวเองนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าการกระบวนการสร้างหลักสูตรเนี่ย
อืม
มันไม่ได้อยู่ในปัจจัยที่ทางรัฐบาลเขาจะประเมินใช่ไหมคะ
อืม
ข้อที่3ก็คือ เขาขาดความร่วมมือจากอาจารย์ในโรงเรียนด้วยกันนะคะ
อืม
ซึ่งถ้าโรงเรียนไหนเนี่ยอาจารย์ในโรงเรียนเนี่ยมีความให้ความร่วมมือมีความเข้าใจและมีเป้าหมายตรงกันเนี่ยนะคะโรงเรียนนั้นเนี่ยก็จะมีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปได้ดีกว่าโรงเรียนอื่นๆ
อืม
เช่นกันนะคะถ้าโรงเรียนไหนมีทุนและมีงบประมาณในการนำนโยบายนี้มาประยุกต์ใช้นะคะเขาก็มีแนวโน้มที่จะทำได้ดีกว่าโรงเรียนที่ไม่มีนั่นเอง
อืม
สรุปนะคะจาก
ครับผม
งานวิจัยครั้งนี้เนี่ย
อืม
คือเราก็ได้ทราบว่านโยบายใดๆก็ตามเนี่ยนะคะถ้า จะให้มันประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่ที่ตัวนโยบายเองนะคะ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นที่ตัวผู้ที่จะนำนโยบายเนี่ยไปใช้
อืม
เพราะฉะนั้นผู้ที่คิดนโยบายเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงผู้ที่นำไปใช้ด้วยนะคะ
อืม
อย่างกรณีนี้เนี่ยใน เน้นที่นโยบายที่ชื่อว่า Decentralized Curriculum Policy นะคะซึ่งผลที่ออกมาก็คือผู้ที่นำไปใช้เนี่ยยังต้องการความรู้จากผู้รู้จริงอยู่ว่าเขาจะต้องทำอะไรทำอย่างไรและทำเพื่ออะไรนะคะเขาจะได้ไปสร้างความเข้าใจที่ตรงกันให้กับ อาจารย์นะคะหรือว่าสมาชิกในโรงเรียนได้แล้วเขาก็จะได้
ครับ
ร่วมมือกับนโยบายนี้นำไปใช้ให้มันประสบความสำเร็จได้นะคะก็อันนี้ก็คือข้อสรุปที่ได้จากงานวิจัยนี้ค่ะ
อืม เออ ขอบคุณอาจารย์จิรภามากนะครับน่าสนใจมากเนอะคือมองในระดับภาพใหญ่เนอะเกี่ยวกับข้องกับนโยบายทางด้านการศึกษาว่าตอนนี้เป็นยังไงนะครับผมขอบพระคุณมากงั้นเดี๋ยวเรามาฟังท่านถัดไปก่อนนะครับผมท่านถัดไปเนี่ยก็คืออาจารย์ปวีรตานะครับอาจารย์เขียนบทความที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็การเรียนการสอนในห้องเรียน
ค่ะ
ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
เชิญอาจารย์เลยครับผม
นะคะหัวข้อที่นำเสนอวันนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับบทบาทของเทคโนโลยีที่ช่วยในการพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ของเด็กไทยนะคะโดยจะเน้นความสำคัญไปที่การที่เทคโนโลยีสามารถพัฒนาการเรียนรู้แบบ passive learning ให้เป็น active learning ได้นะคะ
อืม อืม Active Passive รบกวนอาจารย์ขยายความให้ผู้ชมทุกท่านฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะก็คือถ้าเป็น passive learning จะเป็นการเรียนรู้แบบผู้เรียนเป็นผู้รับข้อมูลเอาฝ่ายเดียวนะคะไม่ได้ขวนขวายหาความรู้ไม่ได้มีความกระตือรือร้นนะคะจะฟังข้อมูลจากผู้ครูผู้สอนเป็นผู้ถ่ายทอด
ครับ
เน้นความจำเป็นส่วนใหญ่
อืม
นะคะแต่ถ้าเป็น active learning นี้ผู้เรียนนะคะจะมีความกระตือรือร้นในการใฝ่หาความรู้แล้วก็ไม่รอรับข้อมูลจากผู้สอน โดยทางเดียวนะคะ
อืมอืม
ค่ะ แล้วทีนี้ เทคโนโลยีนะคะจะมาช่วยให้ผู้รู้ที่เป็นแบบ passive learning นี้เปลี่ยนไปเป็น active learning ได้ยังไง
ครับผม
นะคะขอยกตัวอย่าง ถ้าเป็นวิชาการแปลนะคะวิชาการแปลสมัยก่อนอาจารย์ จะมีวิธีการเรียนยังไงอะคะตอน
ก็ถ้าสมัยที่ผมเรียนนะวิชาแปลเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยอาจารย์เขาก็จะให้ นักศึกษา เอา dictionary เข้าได้หนึ่งเล่มอาจารย์คนไหนใจดีหน่อยก็ให้เอาพวกแบบหนังสือไวยากรณ์อะไรแบบเนี้ยเข้าได้แต่ที่เหลือก็คือต้องประมวลความรู้ที่เราเรียนมาตลอดทั้งชีวิตเพื่อตอบคำถามเนาะส่วนใหญ่มันจะเป็น
ค่ะ
pattern นั้นแบบนั้นใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ค่ะแต่ถ้าในรูปแบบเทคโนโลยีสมัยใหม่แบบออนไลน์เนี้ยเด็กๆสามารถหาข้อมูลโดยใช้ Search Engine ต่างๆ Google Yahoo Bing เข้าไปหาข้อมูลของคำศัพท์และความหมายของคำศัพท์ให้ตรงกับบริบทนั้นๆของ
อืม
เด็กเอง
I see อืม
นะคะแล้วก็คือ ในการ ทำวิชาชีพเป็นนักแปลที่แท้จริงนะปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ใช่ใช้แค่ Dictionary เพียงแค่ 2-3 เล่มอะไรเหมือนสมัยก่อนนะคะเราจะมีการ search หาข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ตรงกับความต้องการตรงกับความหมายที่แท้จริง มากที่สุดดังนั้นในชั้นเรียนนะคะครูผู้สอนก็ควรให้เด็กคุ้นเคยกับลักษณะการทำงานเป็นลักษณะที่เป็นแบบมืออาชีพที่ใช้กันจริงๆใช่ไหมคะดังนั้นถ้าเป็นมือถือเนี้ยถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์จะอนุญาตให้เด็กใช้มือถือหาคำศัพท์ในห้องเรียนไหมคะ
มือถือเหรออาจารย์จิรภาว่าไงอาจารย์อนุญาตให้เด็กใช้มือถือในห้องเรียนไหม
อนุญาตค่ะถ้าใช้แล้วเกิดประโยชน์นะคะ
อาจารย์จิรภาอนุญาตเนอะ คือโดยส่วนตัวตัวเองก็ไม่ซีเรียสนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วก็
อืม
ในทางกลับกันห้ามไม่ใช้มือถือเนี่ยมันน่าจะผิดปกติมากกว่าในโลกปัจจุบันเนอะ
ใช่ไหมคะแต่อาจารย์บางท่านอาจจะคิดว่าการใช้มือถือนั้นเป็นการเบี่ยงเบน ความสนใจสมาธิในการเรียนหรืออาจจะคิดว่าถ้าให้ทำแบบฝึกหัดหรือทำข้อสอบในฐานะถ้าสมมติว่าเวลาที่เราจะต้องทำแบบทดสอบอาจารย์ยังจะให้เด็กใช้มือถือไหมคะ
แบบทดสอบก็พูดยากนะคือจริงๆพอมันเป็นการเรียนระดับปริญญาโทอะฮะอาจารย์คือจริงๆแล้วส่วนใหญ่มันจะเป็นคล้ายๆกับรายงานมากกว่าเพราะฉะนั้นเราก็คือจะมาดูตรงเนื้อหาว่ามันมีเอกลักษณ์มันมีอัตลักษณ์อะไรของเขามากกว่าที่จะไปสนใจเรื่องให้เขาใช้มือถืออะไรแบบนี้มากกว่าเนอะ
ใช่ค่ะแต่สำหรับมีอาจารย์บางกลุ่มนะคะจากการวิจัยก็พบว่าอาจารย์บางกลุ่มจะกังวลค่ะว่าถ้าให้เด็กใช้มือถือในชั้นเรียนไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการสอนเนี้ยการสอบโดยเฉพาะการสอบกลัวเด็กจะส่งคำตอบลอกกันผ่านทางแอปพลิเคชันอาจจะเป็น LINE อาจจะเป็นแชทต่างๆอย่างเงี้ยนะคะตรงจุดนี้ก็คิดว่าผู้สอนควรสอดแทรกจริยธรรมลงไปนะคะให้ผู้เรียนรู้จักมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองให้เกียรติเคารพตนเองเคารพครูผู้สอนและที่สำคัญก็คือครูผู้สอนควรหากิจกรรมที่น่าสนใจจริงๆที่จะดึงดูดความสนใจไม่ให้เด็กเบี่ยงเบนพฤติกรรมไปสนใจอย่างอื่นค่ะ
ฟังแล้วน่าสนใจมากครับอาจารย์ คือผมติดประเด็นอยู่นิดนึง ตอนแรกที่อาจารย์พูดถึงผู้เรียนแบบ passive กับผู้เรียนแบบ
ค่ะ
active เนี่ย ก็คือจริงๆแล้วฟังแล้วก็โอเค ท้ายสุดแล้วเนี่ยผู้เรียนแบบ passive ก็คงจะเปลี่ยนเป็นแบบผู้เรียนแบบ active ได้หากเรานำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ได้อย่างเหมาะสม
ค่ะ
เพียงแต่ตอนนี้ก็มีคำถามแบบว่าคือจริงๆแล้วไม่แน่ใจว่าหมายถึงว่าเราควรที่จะ กำจัดไม่เชิงกำจัดนะแต่ว่าหมายถึงว่าควรจะเปลี่ยนผู้เรียนที่เป็น passive ทั้งหมดเนี่ยให้เป็นผู้เรียนที่เป็น active ไหมแบบ passive learner จริงๆไม่จำเป็นหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ตรงนี้นะคะเห็นว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขจัดหรือละทิ้งการเรียนรู้แบบ
อืม อืม
passive learning ไป เพราะอะไรอาจารย์ทราบไหมคะ เพราะการที่เรียนแบบpassive learning นั้นเราจะได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้ หรือจากการที่เราไปอ่านองค์ความรู้ในอินเทอร์เน็ต ไปดูคลิปวิดีโอ อ่านเว็บไซต์ ข้อมูลในเว็บไซต์ต่างๆ นี่ก็ยังถือว่าเป็น passive learning ถ้าเราไม่มีการเรียนรู้ตรงนี้นะคะ องค์ความรู้เนื้อหาเราก็ไม่แน่นพอที่จะต่อยอด ถ้าตรงนี้เราแน่นพอแล้วนะคะเราก็สามารถต่อยอดไปสู่การเรียนรู้แบบ active learning คือพอเด็กมีองค์ความรู้ที่เพียงพอก็สามารถที่จะ มีการแสดงความคิดเห็น มีความมั่นใจมากขึ้นเนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นจุดที่เทคโนโลยีจะมาช่วยตรงนี้เป็นบทบาทที่สำคัญที่จะพลิกให้การเรียนรู้แบบ passive ไปเป็นแบบการเรียนรู้แบบ active ค่ะ
โอ้ฟังแล้วน่าสนใจเนอะ หวังว่าคนที่ชมคลิปอยู่ตอนนี้นะครับก็เนอะถ้าเกิดเป็นพวกอาจารย์ผู้สอนด้วยกันอาจจะลองพิจารณาเรื่องของการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ช่วยในเรื่องของการเรียนการสอนนะครับผมก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเป็นเรื่องของผมเองนะครับผมทำวิจัยเกี่ยวข้องกับเรื่องการอ่านนะครับผมเป็นการอ่านทำความเข้าใจของผู้เรียนภาษาญี่ปุ่นชาวไทยนะครับผ่านเทคนิคที่ชื่อว่า KWL ครับผม
KWL เหรอคะอาจารย์
ใช่ครับ KWL ครับผม
KWL นี่ย่อมาจากอะไรหมายความว่ายังไงคะ
KWL ย่อมาจากอะไร โอเคKWL เนี่ยก่อนอื่นขอแนะนำก่อนก็แล้วกันว่าเป็นเทคนิคของใครนะครับ เป็นเทคนิคที่พัฒนาขึ้นโดยที่ชื่อคนโดยนักวิชาการนะครับผมที่ชื่อโอเกิลในปี 1986 นะครับผม แล้วเป็นเทคนิคที่ได้รับความนิยมมากสำหรับคนที่ทำวิจัยเรื่องการอ่านนะครับหรือว่าการสอนการอ่าน เพราะว่าเทคนิคเนี้ยมันช่วยทำให้ผู้เรียนเนี่ยเขาประสานเรื่องของการอ่านเข้ากับการคิดได้ด้วยตนเอง การรู้คิดด้วยตนเอง การตระหนักด้วยตนเอง การค้นหาความรู้ด้วยตัวเอง รวมถึงการค้นหาวัตถุประสงค์หรือว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการอยากรู้จริงๆได้ด้วยตนเองนะครับผมคราวนี้กลับมาคำถามที่อาจารย์ถามนะครับ KWL เนี่ยตัว K เนี่ยย่อมาจากคำว่า know ที่แปลว่ารู้ก็คือผู้เรียนณปัจจุบันเขารู้อะไร อาจารย์ก็คือจะทำหน้าที่เป็นคนคอย support แล้วก็คอยให้นักศึกษาหรือว่าผู้เรียนน่ะได้คอยตระหนักหรือว่าคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยภายใต้หัวข้อหัวข้อหนึ่งที่เรากำลังจะถกกันต่อจากนี้ ภายใต้หัวข้อนั้นเขารู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง แล้วหลังจากที่เขา ได้ list ออกมาว่าเขาตระหนักหรือว่ารู้อะไรรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง ก็จะให้มีการนำเสนอภายในห้องเรียนนะครับผมนำเสนอภายในห้องเรียนก็จะมีการแชร์ประสบการณ์กันว่าตัวเองรู้อะไร คนอื่นก็จะคอยฟังเพื่อนว่าอ๋อเพื่อนเขารู้อย่างนี้เราไม่รู้เนอะอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะหลังจากนั้นถัดไป ขั้นตอนถัดไปเนี่ยก็คือจะเป็นขั้นตอนตรงส่วน W หรือว่าก็คือ want to know ก็คือต้องการรู้อะไร พอเขารู้แล้วล่ะว่าเขารู้อะไร แต่แค่ต้องเขารู้อะไรอย่างเดียวไม่พอ เพราะต่อจากนี้ไปเรากำลังจะอ่านบทความบางบทความด้วยกัน และเขาอยากรู้อะไรเกี่ยวกับบทความนั้น หากเป็นการสอน reading ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือจะมีบทความให้ มีคำศัพท์ให้ มีไวยากรณ์ให้อ่ะอ่านเสร็จตอบข้อนี้ A ถูกเนอะข้อนี้ B ถูกเนอะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นรูปแบบคล้ายๆอย่างนี้ แต่ว่า KWL ในขั้นตอน W เนี่ยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองอยากรู้จริง ๆ เพราะฉะนั้นก็คือเขาก็จะทำหน้าที่เขียนออกมา ร่ายออกมาว่าเออจริง ๆเขาอยากรู้เกี่ยวกับประเด็นไหนบ้าง แต่แน่นอนว่าผู้เรียนเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะเจอปัญหา คิดไม่ออกว่าตัวเองอยากจะรู้อะไร ในที่นั้นนะครับผมอาจารย์ก็คือจะทำหน้าที่เป็นคนคอย support อาจจะเป็นคนไปไกด์หรือว่าชวนพูดคุย เพื่อให้นักศึกษาหรือว่าผู้เรียนคนนั้นได้ตระหนักมากยิ่งขึ้น ว่าตัวเองต้องการรู้อะไร
อาจารย์เตวิทช่วยยกตัวอย่างการนำเทคนิค KWL เนี่ยมาใช้ในการพัฒนาการอ่านให้นักเรียนได้ไหม้คะ
ได ครับได้แต่ก่อนอื่นยังพูด L ไม่เสร็จขอพูด L ก่อนนิดนึงนะครับผม
โอเคขอพูด L กันค่ะ
ก็ตรงส่วน L ก็คือหลังจากที่เขา K กับ W เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะมานำเสนอสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ก็คือ what we have learned นะครับผมว่าตัวเองรู้อะไรไป มาแชร์ประสบการณ์ตรงจุดนั้นกับเพื่อน และคราวนี้ก็คือตรงคำถามของอาจารย์จิราภาที่ถามเมื่อกี้ว่ายกตัวอย่างเนอะก็คือเป็นตัวอย่างงานวิจัยจริงที่ผมทำนะครับ ก็เป็นสำรวจผู้เรียนภาษาญี่ปุ่นชาวไทย 6 คนจำนวนอาจจะน้อยไปหน่อย แต่ว่าเราเน้นดูกระบวนการคิดในแต่ละขั้นตอนอย่างละเอียด เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นงานวิจัยเชิงทดลอง แล้วเราคิดว่างานวิจัยเชิงทดลองเนี่ยมันตอบโจทย์ในที่เราอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องกระบวนการได้ไม่ดีพอ ก็เลยเลือกใช้การสัมภาษณ์เชิงลึก แล้วก็สอนแค่ 6 คนก่อนเท่านั้นว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยเริ่มจากการคัดเลือกหัวข้อก่อนเลย ก็ไม่อยากเลือกหัวข้อเอง อยากให้มันมาจากความต้องการของผู้เรียนจริง ๆ ก็มีการไปถามในห้องเรียน แล้วก็มีการ talk พูดคุยประเด็นนี้กันเยอะมาก บางคนก็สุดโต่งเนอะอยากรู้เรื่องแบบวงดนตรีอะไรแบบนี้ขณะที่บางคนก็อยากรู้เรื่องหนักๆเกินไป ก็แบบว่าพยายามจูนเข้าหาตรงกลางที่ทุกคนอยากรู้เหมือนกัน แล้วก็ได้ข้อสรุปว่าเราจะทำเรื่องของการขึ้นภาษีผู้บริโภคที่ญี่ปุ่นนะครับ ที่ขึ้นจาก 8%เป็น 10%ก็เป็นหัวข้อที่ทุกคนโอเค อยากรู้ ก็เลยมา list หัวข้อนั้นมานั่งคุยกันว่าในขั้นตอนแรกเนี่ยเขารู้อะไรบ้าง ก็พอให้แชร์ประสบการณ์เนอะคนที่ไม่ค่อยพูดเนี่ยหรือว่าคนที่ไม่ค่อย active เท่าไหร่ก็คือเป็น passive learner อย่างที่อาจารย์พูดนะครับ ก็จะมีคำถามน้อยมาก แทบจะไม่แสดงความเห็นเลยนะครับในขั้นแรก แต่คนนั้นเนี่ยเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงนะ เพราะว่าพอเขาเห็นเพื่อนพูด เขาเองก็มีการเลียนแบบแล้วก็พยายามคิดมากขึ้น เราจะสังเกตเลยว่าเทคนิคนี้มันดีอย่างหนึ่งคือ พอมันมีคนหนึ่งทำให้ดูแล้วคนอื่นๆนะที่อาจจะยังเรียนรู้ไม่ทัน ใช่อาจารย์ คือเขาก็จะได้เรียนรู้ตามไปด้วยว่าเขาควรจะปฏิบัติตัวเช่นไร ขณะที่บางคนก็คือเก่งตั้งแต่ต้นที่เป็น active learner ก็จะแบบว่าคิดนู่นคิดนี่ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยขั้นตอน K มันดีตรงที่ว่าพอคนหนึงพูด มันไปช่วยกระตุ้นความคิดของคนอื่น ๆ ให้คิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นตามไปด้วย ก็เลยกลายเป็นว่าแทนที่ถ้าเกิดคิดคนเดียวเนี่ยคิดไม่ออก คิดในใจคนเดียวคิดไม่ออก แต่พอร่วมแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนแล้วเฮ้ยสิ่งที่เรารู้ว่ามันมีเยอะขนาดไหน แล้วพอสิ่งที่เขารู้เยอะขนาดไหน เขาฟังของเพื่อน ถ้ามันไม่มีในสิ่งที่เขาเคยคิดมาก่อน มันก็จะนำไปสู่ขั้นตอนตัว W คือ want to know ซึ่งเขาก็จะรู้ละว่าเขาอยากรู้ประเด็นนี้หรือไม่ เอ้ยเพื่อนเขา raise ประเด็น A มาแล้วเนอะแล้วอยากจะรู้เพิ่มหรือเปล่า อย่างเช่น เพื่อนเขา raise ประเด็นมาเรื่องว่า อ๋อ ญี่ปุ่นขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มแต่เมื่อไหร่ บางคนก็อาจจะคิดแล้วก็คิดตามว่าเออแล้วประเทศไทยขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ครั้งล่าสุด หรือภาษีมูลค่าเพิ่ม 10%เนี่ยสรุปมันถูกหรือแพง เทียบกับยุโรปหน่อยดีไหม บางคนก็จะมีไอเดียพัฒนาไปตรงจุดนั้น ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ของเขา หลังจากที่ทุกคนได้หัวข้อที่ทุกคนนี่คือขั้น W นะครับ ทุกคนได้หัวข้อสิ่งที่ทุกคนอยากเรียนรู้เรียบร้อยแล้วเนี่ยหรือว่าอยากจะไปเสาะหาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเปิดโอกาสให้เขาได้ไปสืบค้นจริง ผ่านเทคโนโลยีที่ทางท่านอาจารย์ได้กล่าวไปเมื่อข้างต้นนะครับ โดยใช้ Google นะฮะง่าย ๆเลย แล้วก็เราก็จะเจอแล้วล่ะว่า เขามีสิ่งที่เขาอยากรู้แหละ แต่เขาไม่รู้ how to วิธีที่จะนำมาซึ่งความรู้นั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เทคนิคนี้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าอาจารย์ไม่ต้องทำอะไร คนที่เป็นอาจารย์ก็ต้องคอยไป support อยู่ข้างๆว่าโอเค ค้นหาแบบดื้อๆคำสั้นๆคำว่าภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย you ไม่รู้หรอกนะว่า you ต้องการอะไร เจาะหน่อยไหม เจาะยังไงก็จะคอยสอนเทคนิคเขาตรงจุดนั้นครับผม
แล้วผลที่ได้ออกเป็นยังไงคะนักศึกษาชอบวิธีการที่อาจารย์ใช้นี้ไหมคะ
ครับผมก็หลังจากที่สอนเสร็จนะฮะด้วยขั้นตอน KWL แล้วพอ L ให้เขานำเสนออะไรเสร็จเรียบร้อย ก็มีการสัมภาษณ์เชิงลึกนะครับผมพอสัมภาษณ์เชิงลึกแล้วเนี่ยก็พบว่าเด็กทั้งที่ active learner แล้วก็ passive learner เนี่ยชอบวิธีนี้มากขึ้น คนที่เป็น active learner เนี่ยชอบอยู่แล้ว เขาบอกเขาไม่ชอบแบบเก่าเลย ที่แบบคอยมาบอกศัพท์บอกไวยากรณ์ แต่พอแบบนี้เนี่ยเขามีชีวิตชีวามากกว่า ขณะที่คนที่เป็น passive learner เนี่ยเขาบอกแรก ๆเขาก็ไม่โอเคนะ แบบว่าเขินอะไรแบบเนี้ยแต่พอเห็นเพื่อนทำเขาเริ่ม get แล้วแหละว่าจริง ๆ มันทำแบบนี้คือทำได้เหมือนกัน
เหมือนเขาได้ไอเดียตัวอย่างจากเพื่อน แล้วเขาก็ลองเลียนแบบแล้วก็กล้าที่จะลองคิดเองทำเองมากขึ้น
ใช่ ถูกต้องเลยอาจารย์ ใช่ครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเทคนิคนี้มันก็อาจจะ คือถ้าทำเป็นกลุ่มเล็กๆอาจจะเหมาะสมเนอะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากอย่างที่กล่าวไปตอนต้นทำแค่ 6 คนเท่านั้น ก็ไม่แน่ใจว่าจะ generalization ได้มากขนาดไหน ก็คิดว่าคงจะต้องทำต่อไปในอนาคตนะครับผม
ก็เทคนิค KWL นี่ก็ถือว่าน่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเราก็คงต้องเอาไปลองใช้
ค่ะน่าสนใจ ใน
ขอบคุณ
กันดู
ห้องเรียน
มากฮะยังไงทดลองลองกันดูนะครับผม
บ้างค่ะ ค่ะค่ะ
ก็เมื่อกี้เห็นเขายกป้ายขึ้นมาเรียบร้อยแล้วว่าหมดเวลานะครับผมคือจริงๆอยากจะคุยต่อแต่เนื่องจากเวลาเองก็มีอยู่อย่างจำกัดนะครับผมก็คือวันนี้คณะภาษาและการสื่อสารนะครับก็มาพูดในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับบทบาทของภาษากับการฝ่าวิกฤตของประเทศ จริงๆแล้วเราฉายภาพใหญ่ให้ดูก่อนเนอะเกี่ยวข้องกับนโยบายนะครับนโยบายดีก็จริงแต่มันก็ต้องมี follow กันนิดหน่อยคือจะเอานโยบายที่ดีมาใช้ทั้งอย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่แมทช์กับบริบททางสังคมโดยเฉพาะแถบท้องถิ่นหรือเปล่านะครับคิดว่าทางภาครัฐเองก็ต้องให้ความสำคัญตรงจุดนี้ขณะเดียวกันไม่ได้มองแค่ในกรอบใหญ่เท่านั้นแต่ในกรอบย่อยอย่างเช่นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีซึ่งตอนนี้ก็สะท้อนกับช่วงโควิดพอดีว่ามันจำเป็นรวมถึงเรื่องของการคิดเรื่องของรูปแบบวิธีการสอนที่จะสอนยังไงให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางได้ก็อาจจำเป็นจะต้องให้ความใส่ใจตรงนั้นมากขึ้นนะครับผมยังไงก็ตามนะครับผมเราก็3คนเนาะเราทั้ง3คนเชื่อว่าเนี่ยบทบาทของภาษาเนี่ยจะช่วยพา พวกเราทุกคนเนี่ยฝ่าวิกฤตไปได้เพราะว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยมันคือเรื่องของการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาหรืออะไรก็ตามนะครับคนเราหากมีการศึกษาเพิ่มมากขึ้นก็น่าจะไปช่วยในการยกระดับตัวเองให้ต่อสู้กับสังคมในทศวรรษที่ 21 ที่มันรุนแรงขึ้นได้แล้วก็การหาความรู้ด้วยตัวเองได้แบบนี้ก็จะนำไปสู่การเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในอนาคตด้วยเช่นกันนะครับยังไงก็ตามคณะภาษาก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณท่านผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับที่นำเสนอผลงานภายใต้หัวข้อบทบาทของภาษากับการฝ่าวิกฤตประเทศนะครับของคณะวิชาภาษาและการสื่อสารครับขอบคุณทุกท่านเลยครับ หัวข้อถัดไปนะครับจะเป็นผลงานของคณะรัฐประศาสนศาสตร์นะครับภายใต้หัวข้อย่อยการพัฒนานวัตกรรมการจัดการภาครัฐและภาคเอกชนครับจะติดตามได้เลยครับ